เครดิตผู้แปล อย่าลืมไปสนับสนุนเพจผู้แปลด้วยนะครับ แล้วก็ฝากกดไลค์ กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปด้วยนะครับ
ตรงนู้นคือโรงเรียน ส่วนตรงนี้คือป้อมตำรวจ ยังไงก็จำเผื่อไว้สักหน่อยแล้วกัน เพราะฉันต้องไปโรงเรียนตั้งแต่พรุ่งนี้ อย่างที่เคยบอกไว้ก่อนหน้านี้แล้วล่ะนะ ถึงเธอจะต้องอยู่คนเดียวทั้งวันก็เถอะ แต่ก็คงจะ อะ ตรงนั้นคืออะไรงั้นเหรอ นั่นน่ะคือร้านสะดวกซื้อ ค่อยๆถามทีละอันสิ เรื่องนั้นค่อยเอาไว้ทีหลัง มากินข้าวกันก่อนดีไหม อืม กับข้าวของเย็นนี้ นั่นสินะ มีส่วนของเบลน่าเพิ่มขึ้นมานี่นา ที่ซื้อมาเตรียมไว้ก็เลย สำหรับฉันแค่นี้ก็พอแล้ว แกนกลับ อะ ไม่ต้องคิดมากหรอกนะ ช่วยไม่ได้นะ เดี๋ยวออกไปซื้อของหน่อยแล้วกัน เอ๊ะ ถ้าจะไปซื้อของก็ให้ฉันออกไปซื้อสิ งั้นเหรอ ให้ไปคนเดียวคงยังไม่ไหวหรอกมั้ง ไม่สิ หลังจากนี้พอเราต้องไปโรงเรียนแล้ว ช่วงเวลาที่เบลน่าต้องอยู่คนเดียวก็จะเพิ่มมากขึ้น งั้นใช้จังหวะนี้ฝึกให้เธอสามารถยืนด้วยลำแข้งตัวเองได้ในระดับหนึ่งไว้ดีกว่า เบลน่า งั้นก็ขอฝากด้วยนะ ช่วยซื้อของตามนี้มาให้หน่อยได้ไหม ถึงจะแค่ฝากให้ไปซื้อของที่ร้านสะดวกซื้อก็เถอะ แต่ยังไงก็เป็นห่วงอยู่ดีแฮะ เอาเถอะ ร้านก็อยู่ใกล้ๆเอง คงไม่หลงหรอก เดี๋ยว แย่แล้ว ถ้าใช้เวทมนต์ตรงนี้ ไปหยุดดีไหม ไม่สิ เดี๋ยวก่อน กำลังหักห้ามใจตัวเองอยู่ละ เอาไงดี อยู่ดูสถานการณ์ต่ออีกหน่อยดีไหม เออ ถ้าไม่ติดอะไรจะลูบหัวมันสักหน่อยไหมล่ะ แม่สาวน้อย เอ้า ไม่เป็นไรนะ มันไม่กัดหรอก อย่า อย่างน้อยก็ดูยังผ่านไปได้แฮะ เอาล่ะ เอาเป็นว่ายังไงก็มาถึงที่นี่ได้แล้ว ที่เหลือก็แค่ซื้อของแล้วล่ะนะ ของในเมโมก็มีแค่ขนมปังกับบะหมี่ถ้วยเองด้วย แต่เอ๊ะ ทำไมยายนั่นถึงไปต่อแถวชำระด้วยตัวเองล่ะ เฮ้ย ไงไปเปลี่ยนความยากเป็น Hard Mode ซะงั้น กรุณาวางสินค้าด้วยค่ะ กรุณาใส่เงินด้วยค่ะ สุดยอด กำลังขอโทษเครื่องแคชเชียร์อยู่ละ เอาเหอะ ดูเหมือนจะซื้อของเป็นแล้วล่ะนะ เราต้องรีบกลับไปให้ถึงก่อน โอ้ย ลุกไม่ไหว เก่งมาก แกกแกก เบลน่า โทษ โทษ โทษทีนะ เมื่อกี้ไปข้างนอกแล้วช่วยคุณตาคนหนึ่งมา ขอโทษ ให้ตายสิ ยายบองเอ้ย ฉันจะไปทิ้งเธอได้ยังไงกันเล่า เราก็ไม่ได้คิดถึงเรื่องนี้ไว้เลย อืม เบลน่ากำลังทำอะไรอยู่นะ ขนาดเช้าตรู่ขนาดนี้ยัง เออ นรกแล้วเข้าสายแน่นอนแล้วแบบนี้ เบลน่าทำไมถึงไม่ ไม่สิ นี่ไม่ใช่ความผิดของเธอหรอก เอา เอาเป็นว่าเดี๋ยวฉันจะกลับมาตอนเย็นๆนะ ไปก่อนนะ อันนี้เป็นส่วนของพรุ่งนี้